ครับ สวัสดีครับ พบกับผมมอสจาก MottoCreator Channel กับการดูดวงไพ่ยิปซีกันนะครับ วันนี้เราก็มาดูแบบ random นะครับ ซึ่งเป็นการดูดวงแบบภาพรวมภาพกว้างพลังงานรวมไม่ได้เฉพาะเจาะจงดวงท่านใดท่านหนึ่งนะครับ เพราะฉะนั้นขอให้รับชมเป็นแนวทางเท่านั้นนะครับ แล้วก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับท่านที่ต้องการดูดวงส่วนตัวสามารถติดต่อทักทายมาได้ตามไลน์ที่ให้ไว้นี้เลยนะครับ ภายในเวลาทำการเที่ยงวันถึงสองทุ่มโดยประมาณนะครับ และที่สำคัญคือผมจะไม่มีการติดต่อใครไปก่อนทั้งสิ้นนะครับ คุณต้องติดต่อหาผมเองนะ หัวข้อที่เราจะดูกันในวันนี้ก็คือ ใครมีใจให้คุณแต่ไม่กล้าแสดงออก เออ ใครมีใจให้คุณแต่ไม่กล้าแสดงออก ก็เรียกว่าแอบมีใจนั่นแหละนะครับ โอเค ผมขออนุญาตเป็นตัวแทนเปิดไพ่เสี่ยงทายให้คุณนะครับ วันนี้คุณได้ไพ่ หนึ่งดาบ Ace of Swords อืม ความมุ่งมั่นเด็ดเดี่ยวของใครของคุณหรือของเขา เดี๋ยวมาดูกันนะครับ เออ โอ้โห หกไม้เท้า Six of Wands จะมีความสำเร็จใดๆเกิดขึ้นหรือเกิดขึ้นไปแล้วด้วยซ้ำเหอะนะ ช่วงนี้ดวงดีแน่ๆใบนี้มา แล้วก็ สี่ดาบ Four of Swords มีความเครียดใดๆหรือไม่นะครับ หรือคุณอาจจะต้องการการพักผ่อนที่มากกว่านี้นะ ราชินีดาบ Queen of Swords คุณมีท่าทางบุคลิกเหมือนคนดุหรือเปล่า เออ ยิ้มเยอะๆนะครับ เออบางทีคนเขาอาจจะนึกว่าคุณเป็นคนดุหรือเปล่า แบบนี้แล้วก็ เออ โอ้ The Hierophant เฉียบขาดใบนี้ ดวงดีแน่นอน ทุกสิ่งที่เกิดขึ้นเกิดจากบุญเก่าและบุญปัจจุบันของคุณเลยนะ ชัดๆเลย Judgment Hierophant Judgment บุญเก่าบุญปัจจุบันกำลังส่งผลดีกับคุณอยู่ตอนนี้แหม่ สุดยอด เด็กถือไม้เท้า Page of Wands รุ่นน้องฮะ ใช่ไม่ใช่เดี๋ยวมาดูกันนะครับ เด็กถือไม้เท้าออกมา อืม โอ้โหสองถ้วย เอ้ยไพ่เนื้อคู่นะเนี่ยนะ แต่ถ้าไม่ใช่เนื้อคู่ก็กัลยาณมิตรขั้นสุดละอะเดี๋ยวมาดูกัน อีกสองใบ หนึ่งไม้เท้า Ace of Wands ไม้เท้าเยอะวันนี้อ่า พอจะเห็นภาพแล้ว The Fool โอ้โห มีใครบางคนกำลังลันลาอันแน่ครบสิบใบแล้วเดี๋ยวมาดูกันนะครับ โอเควันนี้ ใครที่มีใจให้คุณแต่ไม่กล้าแสดงออก หรือคนที่แอบมีใจให้คุณนั่นแหละ เดี๋ยวมาดูตัวตนคุณก่อนนะเวลานี้ อย่างที่ผมทักไปตอนแรกว่า คุณค่อนข้างมีบุคลิกหรือรูปร่างหน้าตาที่ดูเหมือนคนดุหรือเปล่า อันนี้ไม่ได้ว่ากันนะครับ ขออนุญาตทายตามหน้าไพ่นะ ราชินีดาบดูมีความดุมีความเด็ดขาดเด็ดเดี่ยว เหมือนกับเฮ้ยฉันสามารถฟันหัวเธอแบะได้แบบนี้ราชินีดาบถือดาบรอไว้แล้ว ประมาณนี้คนรอบข้างมองคุณว่าเป็นคนดุหรือเปล่าแบบนี้ บางทีคุณอาจจะเป็นคนเสียงดังโดยธรรมชาติ ซึ่งคุณอาจจะไม่ได้ตั้งใจก็ได้ หรือมีบุคลิกลักษณะประการใดประการหนึ่งเหมือนคนดุ เอาแค่ว่าเหมือนคนดุแล้วกันประมาณนี้ คนทั่วไปน่าจะยำเกรงคุณอยู่พอสมควรนะครับ คุณเป็นนักบริหารหรือเปล่า หรือว่าทำงานที่มีลูกน้องไหมแบบนี้อ่าเป็นไปได้นะ ช่วงเวลานี้เป็นช่วงเวลาที่ดีนะครับ คุณสามารถใช้พระเดชพระคุณในการบริหารจัดการชีวิตประจำวันบริหารจัดการงานทั้งหลายได้เต็มที่เรียกว่าคุณมีธุระใดๆภาระใดๆอยู่ คุณสามารถใช้ความเด็ดขาดของคุณตัดสินหรือกำหนดชะตาของคุณได้เองช่วงเวลานี้นะครับ ดวงชะตามีผลกับคุณส่วนหนึ่งแต่ไม่ทั้งหมดเพราะคุณเป็นคนที่กำหนดชีวิตได้ด้วยตัวเองเป็นคนใจเด็ดใจแกร่งเลย ใบนี้มาหกไม้เท้าก็ต้องทำนายตามหน้าไพ่เลยว่าไม่ว่าคุณจะหยิบจับอะไรมีโอกาสประสบความสำเร็จได้นะครับในช่วงเวลานี้ หรือบางท่านประสบความสำเร็จบางอย่างไปแล้วด้วยนะครับน่ามีโอกาสนะ สิ่งที่แนะนำเพิ่มเติมจากหน้าไพ่คือคุณอาจจะพักผ่อนน้อยมีความเครียดความวิตกกังวลใดๆ คุณอาจต้องการการพักผ่อนเพิ่มเติมแบบนี้ก็ขอให้แบ่งเวลาพักผ่อนให้เหมาะสมนะครับนอกนั้นไม่มีอะไรที่จะต้องเป็นห่วงมากมายพลังงานคุณถือว่าดีดีมากเลย มีความเด็ดขาดในตัวเอง หยิบจับอะไรประสบความสำเร็จดังกล่าว แล้วใครกันใครที่มีใจให้คุณแต่ไม่กล้าแสดงออกพลังงานค่อนข้างชัดเจนว่าเป็นคนที่เกี่ยวข้องกับคุณจากสายงาน และมีแนวโน้มที่จะเป็นคนที่เด็กกว่า เด็กกว่านี่ไม่จำเป็นต้องเด็กเล็กไปเลยห่างห้าปีสิบปีไม่ถึงขนาดนั้นนะครับเด็กกว่าในที่นี้จากใบนี้ผมพยากรณ์ว่าน่าจะอ่อนกว่าสักปีสองปีหรือ สามถึงห้า ปีอย่างมากแต่ก็ไม่แน่เสมอไป บางครั้งพลังงานที่ดูเด็กกว่าอาจจะเป็นคนรุ่นเดียวกันก็ได้ แต่มีจิตใจที่คล้ายๆเด็ก มีนิสัยคล้ายๆเด็กแบบนี้ จิตใจร่าเริงแจ่มใสมองโลกในแง่สวยงามเหมือนเด็กๆอะไรแบบนี้เป็นคนรุ่นเดียวกันก็ได้ แก่กว่าก็ยังได้ ผู้ใหญ่หัวใจเด็กแบบนี้ก็ยังได้นะ รู้จักกันจากเรื่องการงาน มีโอกาสที่เขาจะ ถ้าเกี่ยวข้องกับการงานกับคุณเนี่ยนะเขาจะมีตำแหน่งที่น้อยกว่าคุณนิดนึงหรือตำแหน่งไล่เลี่ยกันเนี่ยแหละแต่อายุงานอาจจะน้อยกว่าหรือมีบางอย่างที่น้อยกว่าคุณด้อยกว่าคุณเล็กน้อยนะครับในทางโปรไฟล์สังคมหรือทางหน้าที่การงานจะไม่ถึงกับห่างมากแบบคนละขั้วไม่ใช่ไม่ใช่ยกตัวอย่างเช่นคุณอาจจะเป็นหัวหน้าเขาโดยตรงหรือเป็นทีมเดียวกันคุณเป็นเฮดของทีมเป็นหัวหน้าทีมและเขาอาจจะเป็นรองหัวหน้าแบบนี้อะไรทำนองนี้เขาจะมีลำดับชั้นที่น้อยกว่าคุณนิดหนึ่งประมาณนี้คนลักษณะนี้มีใจให้คุณแต่ไม่กล้าแสดงออกมาชัดๆอยู่แล้วเขากลัวราชินีดาบฟันหัวแบะนะ อันนี้ขออนุญาตแซวนะครับเขากลัวราชินีดาบจะฟันหัวเขา เรียกว่าคนคนนี้มองคุณด้วยความเคารพยำเกรงมีโอกาสที่จะเกี่ยวข้องกับจากสายงานดังกล่าวแล้วก็ เขามองคุณด้วยท่าทีที่เคารพยังไงก็เคารพนะส่วนความชอบการมีใจนี่เป็นเรื่องส่วนตัวนะพลังงานนี้เป็นพลังงานรวมสามารถสลับฝั่งกันได้ราชินีดาบคุณจะเป็นชายหรือหญิงก็ได้ส่วนตัวเขาจะเป็นหญิงหรือชายก็ได้เช่นกันนะครับคุณกับเขามาเจอกันด้วยเรียกว่าโชคชะตาวาสนามีบุญร่วมกันจะเรียกว่าพรหมลิขิตก็ไม่ขนาดนั้นเรียกว่าบุญสัมพันธ์แล้วกันเออคุณกับเขาต่างคนต่างมาต่างคนต่างอยู่คนละทิศคนละทางอยู่คนละที่คนละทางแต่ต้องมาเจอกันได้ด้วยสาเหตุบางอย่างหรือด้วยเนื้องานด้วยการทำงานหรือธุระจำเป็นบางอย่างดลจิตดลใจให้คุณต้องมาเจอกันไม่ว่าจะเป็นทำงานประจำร่วมกันหรือถ้าคุณทำงานอิสระทำงานฟรีแลนซ์แบบนี้คนคนนี้จะเป็นขาจรที่แวะมาหาคุณบ่อยขึ้นประมาณนี้แรกๆก็มานานๆมาทีหลังๆชักมาถี่ชักมาบ่อยแฮะอะไรแบบนี้เป็นไปได้นะครับนะทุกอย่างเกิดขึ้นได้ในโลกของความเป็นจริงแล้วก็ในโลกของการทำงานดังกล่าวคุณกับเขามีบุญสัมพันธ์กันจริงๆโชคชะตาฟ้าลิขิตมาแล้วให้คุณกับเขาต้องเจอกันเพียงแต่ว่าณเวลานี้อาจจะยังไม่เกิดเรียกว่าความสัมพันธ์ใดๆเกิดขึ้นนะครับตามหน้าไพ่ผมมองว่าความสัมพันธ์ยังไม่เกิดแม้จะมีสองถ้วยออกมาเป็นดวงเนื้อคู่ก็ได้นะจะทำนายว่าดวงเนื้อคู่ก็ได้แต่ยังไม่อยากให้คิดไกลไปมากกว่านั้นอยากให้มองใบสองถ้วยนี้เป็นกัลยาณมิตรก่อนเป็นใช้ได้นะครับคุณกับเขามีโอกาสมีแนวโน้มที่จะรู้จักแล้วก็คบหากันด้วยดีนะครับมีมิตรภาพที่ดีมีน้ำใสใจจริงให้กันและมีโอกาสที่ความสัมพันธ์จะเติบโตได้ด้วยเรื่องการงานเนี่ยแหละถ้าทำงานประจำอยู่ทีมเดียวกันอยู่ที่ทำงานเดียวกันองค์กรเดียวกันคุณกับเขาจะส่งเสริมซึ่งกันและกันเป็นอย่างดีแต่ถ้าต่างคนต่างทำงานอิสระก็เรียกว่าจะมีการอุดหนุนจุนเจือซึ่งกันและกันความสามารถของเขาจะมาสนับสนุนคุณความสามารถของคุณจะสนับสนุนเขาซึ่งกันและกันแบบนี้นะครับโตไปด้วยกันพูดง่ายๆมันมี The Fool มาผมต้องทายตรงๆตามหน้าไพ่ว่ายังมีคนลันลามีความสุขกับความโสดอยู่ฝั่งคุณหรือเปล่าที่โสดนะหรือฝั่งเขาก็ด้วยก็ได้พลังงานสามารถสลับฝั่งกันได้หรือเป็นทั้งสองฝั่งได้เลย The Fool เป็นตัวแทนของคนที่มีความสุขได้ด้วยตัวเองยังรักความอิสระอยู่เป็นไปได้ถ้าคุณยังโสดคุณอาจจะยังไม่อยากมีใครแล้วถ้าเขามีใจให้คุณเขาก็ยังไม่กล้าแสดงออกเพราะเขาดูคุณออกว่าคุณยังมีความสุขได้ด้วยตัวเอง The Fool ที่เป็นราชินีดาบด้วยคุณว่าจีบง่ายไหมก็ไม่เขาก็ต้องมองออกระดับหนึ่งว่าการจีบคุณไม่ใช่เรื่องง่ายดังนั้นเก็บความในใจไว้ก่อนดีกว่าเก็บความในใจไว้ก่อนดีกว่าอย่าเพิ่งรีบเผยใจเดี๋ยวจะผิดหวังประมาณนี้อย่างไรก็แล้วแต่ตามหน้าไพ่ทั้งหมดพลังงานจากหน้าไพ่ชุดนี้ผมมองว่าความสัมพันธ์ของคุณกับเขาจะเป็นไปในทางที่ดีนะครับไม่ว่าจะถึงขั้นครองคู่คบหาเป็นคู่รักกันหรือไม่ก็แล้วแต่ใบนี้มาอย่างน้อยที่สุดคุณจะเป็นเพื่อนที่ดีต่อกันได้และในกรณีที่ต่างคนต่างโสดต่างคนต่างโสดนะไม่มีพันธะคุยไปคุยมาจูนกันติดคลิกกันได้แบบนี้มีโอกาสศึกษาดูใจนะครับนะอันนี้ไม่ได้ล้อเล่นสองถ้วยมาขนาดนี้ แต่ถ้าคุณมีคู่แล้วมีแฟนแล้วก็ไม่ต้องวอกแวกไม่ต้องหวั่นไหวใครจะชอบคุณก็เป็นเรื่องของเขาแต่คุณก็มีสิทธิ์ที่จะเฉยๆวางตัวเฉยๆทำตัวปกติไปได้ไม่ต้องไปตอบรับอะไรนะครับเพราะว่าคนเรานี่ก็แปลกบางทีตอนโสดๆไม่ค่อยมีใครสนใจแต่พอมีคู่เท่านั้นแหละเสน่ห์แรงยิ่งมีคู่ยิ่งมีคนมาจีบเอาลองสังเกตตัวเองดูประมาณนี้นะครับพลังงานวันนี้ดูได้ทั้งคนโสดและคนที่มีคู่นะคนโสดดูไว้พิจารณาว่าคนลักษณะดังกล่าวกำลังมีใจให้คุณแต่ยังไม่กล้าแสดงออกถ้าคุณพอจะจับสังเกตเขาได้หรือคุณพอจะมีโอกาสได้คุยกันมีโอกาสที่ความสัมพันธ์จะพัฒนานะครับถ้าอยากสังเกตเพิ่มเติมว่าคนนี้จะเป็นใครได้บ้างก็ดูคนใกล้ชิดคุณนั่นแหละนะที่เจอกันบ่อยๆมาให้เห็นบ่อยๆอะไรแบบนี้ลักษณะรูปร่างหน้าตาก็ปานกลางถือว่าถูกใจคุณกันแล้วกันนะครับส่วนราศีเกิดธาตุกำเนิดที่เด่นชัดก็จะเป็นคนธาตุไฟเมษสิงห์ธนูแล้วก็ธาตุน้ำมีนกรกฎพิจิกจะเด่นนะครับกรณีถ้าคุณรู้วันเกิดเขานะแต่ถ้าไม่รู้วันเกิดเขาก็ไม่เป็นไรนะครับเรื่องราศีเกิดธาตุกำเนิดดินน้ำลมไฟเป็นแค่องค์ประกอบส่วนหนึ่งเอาไว้ดูช่วยพิจารณาเท่านั้นเองไม่ใช่เรื่องสาระสำคัญโดยหลักนะครับประมาณนี้คนลักษณะดังกล่าวมีใจให้คุณแต่ไม่กล้าแสดงออกที่เหลืออยู่ที่คุณว่าจะวางเขาไว้ในตำแหน่งไหนคบหากันแบบไหนที่แน่ๆคนนี้มาดีและจะสนับสนุน support คุณไปได้ยาวๆเลยประมาณนี้ครับโอเคนะครับเดี๋ยวมาดูใบสรุปส่งท้ายท้ายสุดกันอีกสักหนึ่งใบนะว่าไพ่มีอะไรอยากจะบอกเพิ่มเติมมีคำแนะนำใดๆเพิ่มเติมหรือแม้แต่มีคำเตือนใดๆหรือไม่ขอหนึ่งใบนะครับ The Moon โอเคชัดเจนใบนี้มาสนับสนุนคำทำนายวันนี้ว่ามากันถูกทางนะครับใบนี้บอกว่าระวังความสับสนในใจถ้าคุณเป็นคนโสดคุณอาจจะลังเลว่าจะคบหาคนนี้ดีไหมหรือจะไม่คบหรือจะรักษาระยะห่างแบบเพื่อนหรือจะลองจีบๆกันดูอะไรแบบนี้คุณอาจจะลังเลส่วนคนที่มีคู่เป็นไปได้ว่าคนนี้มีเสน่ห์มากพอที่จะทำให้คุณเกิดความลังเลได้ถ้าคุณที่มีคู่แล้วได้ดูคลิปนี้รักคู่รักแฟนของคุณมากๆอย่าหวั่นไหวกับคนที่เข้ามานะครับแต่ถ้าคุณคนโสดลองทบทวนพิจารณาชั่งใจตัวเองดูว่าจะคบหาแบบไหนอยู่ที่คุณเลยผมไม่อาจก้าวล่วงนะครับแต่ใบนี้มาขอให้คุณทบทวนจิตใจคุณดีๆแต่เชื่อเถอะว่าคุณจะตัดสินใจได้อย่างถูกต้องและเลือกทางที่ดีที่สุดให้ตัวคุณเองได้นะครับโอเคครับรับไว้นะครับขอให้มีความสุขความเจริญทุกท่านนะครับขอบพระคุณทุกการติดตามพบกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ